อยากให้ดูแลสุขภาพใส่แมสทุกครั้งนะฮะแล้วล้างมือตลอดนะครับผมส่วนผมก็ไม่มีจะให้ลูกค้านะครับนอกจากกำลังใจดีๆที่มีให้กันและโปรโมชั่นดีๆนะ สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by Tack Autogallery นะครับวันนี้ก็จะมี รถดีๆมารีวิวพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะในสถานการณ์แบบนี้นะฮะสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะในบ้านเราตอนนี้ก็ยังไม่ลดลงเลยนะฮะหรือว่าอาจจะลดลงนิดเดียวนะฮะแต่ผมก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่รับชมผมอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็อยากให้ดูแลสุขภาพใส่แมสทุกครั้งนะฮะแล้วล้างมือตลอดนะครับผมส่วนผมก็ไม่มีจะให้ลูกค้านะครับนอกจากกำลังใจดีๆที่มีให้กันและโปรโมชั่นดีๆนะฮะส่วนวันนี้นะฮะเราจะมาพบกับเจ้า Triton singlecab นะฮะ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้นะฮะก็ถือว่าพิเศษมากๆเลยนะฮะเป็นตัวหัวเดี่ยวตัวนี้มีเกียร์ออโต้ก็จะมีแค่มิตซูบิชินะฮะตอนนี้นะพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะแบบ full time และ fast part time นะฮะเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นระบบ diff lock นะฮะคันนี้นะฮะเราสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับผม แต่มันพิเศษยังไงนะฮะก็คือที่ที่พิเศษเนี่ยผมชอบมากเลยเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายแล้วไม่ได้ขนของอะไรเยอะนะฮะแล้วก็ ขนอุปกรณ์เครื่องมือหรือเข้าไร่เข้าสวนต่างๆนะฮะส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้กันทั้งนั้นนะฮะส่วนลูกค้าท่านใดที่บรรทุกหนักหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็อาจจะเล่นเกียร์หรืออะไรได้หน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับที่เราออกเนี่ยที่เราแถมให้ลูกค้ากันเนี่ยตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็มีมากมายนะฮะ อันนี้เราแต่งตามใจลูกค้าเลยนะครับผมก็ โอ้โหเราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างเนี่ยก็ต้องมาดูกันเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะที่เราแถมให้ลูกค้าก็คือแม็กแม็กซิสเอ้ยยางแม็กซิสเจ็ดร้อยนะครับพร้อมแม็กลายหยดน้ำนะครับผมที่เราแถมให้ลูกค้าจะเป็นยาง เอ ที นะฮะ แล้วด้านในนะฮะด้านในเป็นวิทยุมาจากโรงงานนะครับเราก็จะแถมเป็นจอแท้มิตซูให้ลูกค้านะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุได้อะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะด้านหลังก็จะเป็นคอกสแตนเลสนะฮะเสมอตัวรถที่เราแถมให้ลูกค้ากันเนี่ยก็คือ พร้อมใช้งานเลยนะฮะเป็นคอกตัวนี้พร้อมใช้งานเลยแล้วเป็นคอกสแตนเลสด้วยนะฮะเราไม่ได้แถมเป็นแป๊บธรรมดานะฮะ ก็ชมกันไปแล้วนะอันนี้เราแต่งตามใจลูกค้านะฮะลูกค้าคันนี้ วันรับรถใช้เงินเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะเราแต่งให้เต็มแบบนี้เลยนะครับแต่ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นอื่นๆเนี่ยเรามีเยอะมากๆเลยนะฮะในตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีหรือ ห้า ปีในอาชีพพนักงานบริษัทแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะฮะแล้วก็ราชการนะฮะแต่ถ้าเกิดจะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วอยาก ผ่อนไม่เกิน สี่สิบแปด งวดเนี่ยต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะฮะสำหรับอาชีพปกตินะฮะ ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆที่เรามีในตอนนี้นะฮะแบบแบบลูกค้าอยากจ่าย หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยจบเลยคือไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วก็ก็มีเหมือนกันนะฮะแต่เราจะแต่งให้เต็มกว่านี้นะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหรือราวหลังคาหรือ roll bar หรืออะไรเงี้ยฮะเราแถมให้ลูกค้าเต็มที่เลยนะฮะเป็นโปร หกหมื่นเก้าพัน นะฮะ หรือลูกค้าตอนนี้มีเครดิตอยู่ผ่อนอะไรอยู่ผ่อนดีผ่อนตรงอยากดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาจจัดไปผมจัดให้ได้เลยนะฮะก็ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่พร้อมชุดแต่งเหมือนกันนะฮะตอนนี้โปรโมชั่นมีเยอะมากมายนะผมพูดไปก็ไม่น่าจะหมดนะฮะวันนี้แต่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ แล้วก็สามารถ add ทางไลน์ได้ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เบอร์โทรสามารถโทรได้ติดต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะถ้าผมไม่หลับนะฮะผมก็พร้อมรับสายตลอดนะฮะ ผมดูแลทุกขั้นตอนนะฮะรับประกันได้เลยนะฮะลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนผมก็ไปส่งทุกที่นะฮะไม่ว่าอีสานใต้เหนือออกตกผมพร้อมลุยทุกที่เลยนะฮะส่วนลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหาผมหรือทักไลน์หาผมได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมมิตซูสายลุยลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ